สวัสดีครับ EP นี้เรามารู้จักหลักการคำนวณเกลือเวลาปลาป่วย หรือเกิดโรคครับ ก่อนอื่นฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากปลาดุกหนองคายด้วยนะครับ เกลือเป็นยาสามัญประจำฟาร์มที่ใช้ในการรักษาโรคและสามารถให้ความสดชื่นแก่ปลาได้ เกลือมี 2 ชนิด เกลือทะเลและเกลือสินเธาว์เราสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบ การใช้เกลือมี 2 ลักษณะ เชิงป้องกันและแบบรักษา โดยปกติถ้าใช้ในเชิงป้องกันควรเติมเกลือที่ความเข้มข้น 2 ppt และถ้าใช้ในการรักษาควรเติมเกลือในความเข้มข้น 5 ppt วิธีใช้เกลือในฟาร์มปลาดุกหนองคาย บ่อ 20 ตันเราใส่เกลือ 5 กิโลกรัม สาดลงบ่อให้ทั่ว เติมเกลือทุกครั้งหลังเปลี่ยนถ่ายน้ำ เกลือสามารถฆ่าแบคทีเรียและปรสิตที่มากับน้ำที่สามารถทำให้ปลาเกิดโรคได้ ในส่วน EP หน้าเราจะนำเรื่องอะไรมาแชร์ หรือมีอะไรมานำเสนอ ท่านสามารถติดตามชมคลิปใหม่ๆ ได้ทุกวันจันทร์และวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นที่ช่องทางเพจปลาดุกหนองคาย และ YouTube ปลาดุกหนองคาย Channel วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา สวัสดีครับ